เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกมลายเกมเศรษฐีนะครับ ก็ตอนนี้ทางเกมเศรษฐีเนี่ยทางไลน์ได้มีการอัปเดตลูกเต๋าใหม่แล้วนะครับ ก็คือจะอัปเดตประจำทุกเดือนอยู่แล้วสำหรับลูกเต๋าใหม่ ครั้งนี้ ชื่อว่าลูกเต๋าผู้พิชิตนั่นเองนะครับ รู้สึกว่าลูกเต๋านี้เนี่ยผมไปดูของเกาหลีมาเนี่ยรู้สึกจะอยู่ในโหมด VIP นะครับ ถือว่าทางไลน์เนี่ยคือข้ามขั้นมาลูกเต๋านี่เลย เพราะปกติเนี่ย ทางไลน์เขาจะ คือยังไงครับ ก็คือจะอัปเดต คือเรียงลงไปเรื่อยๆ ถ้าสังเกตเนี่ย ถ้าไปดูของเซิร์ฟเกาหลีรู้สึกว่า ก็คือจะมีลูกเต๋าอันต่อไปเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะชื่อลูกเต๋าอะตอมนะ เพราะผมไป ดูในเพจไลน์เกมเศรษฐีมานะครับเขาแปลมาเรียบร้อยว่าชื่อว่าลูกเต๋าอะตอมนะครับ แต่ยังไม่มานะครับ แต่ครั้งนี้ข้ามมาเป็นลูกเต๋า ผู้พิชิตนะครับ ลูกเต๋านี้เนี่ยถือว่าเป็นลูกเต๋าที่แพงพอสมควรเลยนะครับสำหรับราคานะครับ ราคาเพชรเนี่ยอยู่ที่ 400 เพชรนะครับ ก็แพงพอสมควรสำหรับราคาทองเนี่ยสำหรับคนที่เวลตันเนี่ยเวล 70 เนี่ยก็ซื้อได้ในราคา 1 ล้านทองนะครับ ซึ่งแพงมากเลย แต่โชคดีนะครับ ผมเนี่ย เลเวล 10 พอดีก็เลยซื้อด้วยทองได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ตอนนั้นน่ะก่อนที่ผมจะซื้อมีทองอยู่ประมาณ 11 ล้านทอง แต่ตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ นี่เลยนะครับ 10 ล้าน5แสนทองนะครับ ก็หมดไปหลายทองเลยพอดีนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยคนที่อัปเกรดลูกเต๋าตันเนี่ยภายในอีเวนต์ก็จะได้ลูกเต๋าแตงเอ้ยไม่ใช่ลูกเต๋าครับ ได้ลูกบาศก์แตงโมนะครับสำหรับใครที่อัปเกรดตันนะครับ นี่เห็นไหมครับ สังเกต คนที่ขึ้นชื่อเนี่ยก็คือจะได้รับ ลูกบาศก์แตงโมไป แล้วก็ รู้สึกว่า เร็วๆนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมีการสุ่มผู้โชคดีเพื่อแจก ลูกบาศก์ในตำนานด้วยนะครับ นี่ลูกบาศก์ในตำนานนะครับ รู้สึกว่าจะสุ่มแจกรู้สึกว่าไม่แจกทุกคนคือเป็นการสุ่มผู้โชคดีนะครับเรามาดูความสามารถกันนะครับ เมื่ออัปเกรดสูงสุดอัปเกรดตันแล้วเนี่ย ก็ความสามารถก็คือเกมโบนัส 30 การ์ดดวง 30 การควบคุมลูก35 โบนัสทอง 30 โบนัสคะแนนอันดับ 35 แล้วก็โบนัสเลขคี่คู่นะครับ 3 นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือมีการเพิ่มความสามารถมา 2 อย่างก็คือการควบคุมเต่าแล้วก็โบนัสในอันดับ ถ้าสังเกตจะมีแถบสีเป็นสีม่วงๆพอหลังจากมีลูกเต๋าตัวใหม่เนี่ยความสามารถของลูกเต๋าอันเก่าเนี่ยก็จะลดลงนี่สังเกตนะครับ พอลูกเต๋าผู้พิชิตมาปุ๊บลูกเต๋ามรณะเนี่ยก็ลดความสามารถลงเลยนะครับ นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ซื้อลูกเต๋ามาแล้วเนี่ย แล้วก็ได้อะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็มาแชร์บอกกล่าวกันนะครับ ก็เป็นว่า ผมลืมไปซะสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอก การทอยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูเลยนะครับ สังเกตการทอยนะครับ ก็คือมีดาบออกมาจากลูกเต๋าก็ดาบก็ปักลงพื้นนะ ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ อลังการมากเลยนะครับ สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์พวกสเปคต่ำๆเนี่ยผมว่า lag ผมว่าน่าจะ lag นะครับ เวลาทอยเนี่ย เพราะว่าขณะผมทอยเนี่ยยังรู้สึกว่ามัน lag เลยนะครับ โทรศัพท์ผมนะครับเอาเป็นว่า ขอจบการรีวิวลูกเต๋าใหม่ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ